คุณผู้ชมคะนอกจากจังหวัดปัตตานีจะมีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรมที่งดงามแล้วนะคะที่นี่ยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศอีกด้วยค่ะและที่นี่คือชุมชนบางปูซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอยะหริ่งค่ะชุมชนบางปูมีแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชนที่เป็นป่าชายเลนและมีระบบนิเวศที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยล่ะค่ะ
ค่ะซึ่งกิจกรรมเด่นของที่นี่นะคะนั่นก็คือการล่องเรือชมป่าชายเลนค่ะรวมไปถึงความงดงามของอุโมงค์กงกลางนะคะและการนั่งเรือชมพระอาทิตย์ตกรวมไปถึงนกนานาหลากหลายชนิดนะคะคุณผู้ชมคะความมุ่งมั่นของชาวบางปูที่จะพัฒนาท้องถิ่นรวมถึงแนวคิดที่จะปรับปรุงสภาพพื้นที่ให้รองรับความต้องการที่หลากหลายของนักท่องเที่ยวนั้นจึงเป็นที่มาของจิตอาสาในวันนี้ค่ะ
และวันนี้นะคะเรามีน้องๆเยาวชนจากศูนย์พัฒนาศักยภาพเยาวชน มัสยิดอัตตะอาวุนบางปู อาสาพาพวกเราไปชมอุโมงค์กงกลางที่มีความอุดมสมบูรณ์และมีความสวยงามไม่แพ้จังหวัดอื่นเลยค่ะพี่การ
ค่ะงั้นเราสองคนพร้อมที่จะไปลงเรือกันแล้วค่ะเชิญคุณผู้ชมตามเราสองคนไปเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะ บางปูเป็นชุมชนท่องเที่ยวหนึ่งในสิบของจังหวัดปัตตานี ตั้งอยู่ริมอ่าวปัตตานีค่ะ มีป่ากงกลางเป็นฉากกั้น และมีความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ จึงเป็นชุมชนที่มีข้อได้เปรียบในการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ป่าชายเลนเป็นทรัพยากรที่สำคัญในการสร้างแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม คืออุโมงค์ป่ากงกลาง ที่ธรรมชาติได้โอบล้อมงอโค้งเข้าหากันดั่งช่องทางของอุโมงค์ที่สวยงามและร่มเย็น เป็นที่พักพิงให้แก่นกน้ำนับหมื่นแสนตัวเลยทีเดียวค่ะ
ตอนนี้เรานำนะครับผมนักท่องเที่ยวของเรานะครับ จะเป็นจุดสำคัญเนาะที่อีกอีกที่หนึ่งก็คือจะเป็นอุโมงค์ป่ากงกลางนะครับ เกิดจากอะไรก็คือเกิดจากตัวป่ากงกลางเนี่ยครับสองข้างทางของ ป่าชายเลนเราเนี่ยครับมันโน้มตัวเข้าหากันนะครับ ก็ทำให้เป็นที่ร่มและก็เป็นช่องนะฮะ ก็กลายเป็นอุโมงค์ป่ากงกลางที่ที่เราจะนำพานักท่องเที่ยวเราเนี่ยครับมาสัมผัส ซึ่งจะแตกต่างกันตรงที่อากาศในนี้จะเย็นกว่านิดนึง เพราะว่าจะมีร่มของป่าแล้วก็ร่มของต้นไม้นะครับผมแล้วก็อาจจะมาจากไอน้ำด้วยส่วนหนึ่งครับ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เป็นจุดที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยวที่พามาครับผม
ถือว่าเป็นไฮไลท์ได้ไหมคะตรงนี้
ใช่ครับเป็นไฮไลท์ได้เลยครับ อันนี้ก็ นี่ถือว่ามันสลัดลงมาเนี้ยครับปลูกได้แล้ว
อ๋อนี่คือเอาไปปัก
อ่า ใช่ครับเอาไปปักมันก็จะมันก็จะติดเหมือนกับเป็นปัก
ก็ติด เป็นป่าอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับเอาไปปักในโคนมันก็จะขึ้นได้เลย
นี่เขาตั้งใจเขาตั้งใจให้เราไปปลูกหรือเปล่าเนี่ย
ให้เรา <laughs> มันถึงสลัดลงมาในเรือ
เออแปลก
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วระยะทางที่เป็นอุโมงค์เนี่ย
ครับผม
ประมาณเท่าไหร่คะ
ระยะทางที่เป็นอูประมาณสองกิโลครับผม
กิโลก็
น่าจะไม่ถึงหรือเปล่า
เกือบเกือบ
เกือบเกือบใช่ครับเกือบเกือบ
แสดงว่าเป็นความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติใช่ไหมคะที่ทำให้เขามาโอบเข้าหากัน
ใช่ครับผม โน้มโอบเอาหากันถูกต้องครับ ระวังหัวหัวลาก
ระวังหัวนะคะ
ก็ที่นี่นะฮะบางปูนะเรามีมัสยิดอยู่นะฮะมัสยิดตะอาวุนบางปูนะฮะมัสยิดนี้ก็จะเป็นมัสยิดที่เป็น เป็นศูนย์กลางของชุมชนนะฮะแล้วก็จะมีองค์กรที่อยู่ภายใต้มัสยิดอยู่อยู่หลายองค์กรนะฮะอย่างเช่น ศูนย์เด็กกำพร้าศูนย์การศึกษาตาดีกานะฮะศูนย์สงเคราะห์ แล้วก็ศูนย์ ชมรมต่างๆนะก็ก็จะอยู่ภายใต้องค์กรและทีนี้น้องๆของเรานะก็จะเป็น จะเป็นทีมงานที่คอยช่วยเหลือในแต่ละองค์กรนะฮะแล้วก็ อย่างเช่นชุมชนเรามีกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะก็กำลังแรงหลักนะฮะก็จะเป็นน้องๆเรา นะฮะที่คอยช่วยเหลือคอยมาทำกิจกรรมให้ให้กับน้องๆนะครับอ่านะฮะอย่างอย่างที่เราเห็นได้ชัดนะฮะตอนนี้น้องๆเราเราพยายามที่จะพัฒนาน้องๆไปสู่การการเป็นจิตอาสานะฮะเพราะว่าการเป็นจิตอาสานี้คือเป็นเป็น เป็นตัวช่วยในการที่จะส่งเสริมสังคมให้ให้น่าอยู่มากขึ้นนะฮะแล้วก็ ส่งเสริมในส่วนของการพัฒนาศักยภาพน้องๆนะฮะให้ให้พัฒนาให้เป็นเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะครับนะฮะก็เป็นที่น่ายินดีนะฮะน้องๆเราสร้างกลุ่มขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างหนึ่งกิจกรรมก็คือกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะฮะเป็นกิจกรรม ชมล่องเรือชมป่าชายเลนนะฮะวันนี้ก็อาจจะพาทีมงานไปนะฮะไปไปเที่ยวป่าชายเลนกันนะฮะนะครับก็ ก็เป็นเป็นที่น่ายินดีนะฮะก็ทีมงานเราก็เป็นที่พูดถึงในในภาพรวมได้ได้อย่างดีนะฮะก็ ทีมงานเราเป็นตัวอย่างให้กับชุมชนอื่นนะที่จะมาเป็นแบบอย่างและก็มาร่วมกันพัฒนาชุมชนต่อไปนะครับอ่าครับผมก็สังคมและก็ทีมผู้ใหญ่นะเขาเขาให้โอกาสเรานะเราเรามาร่วมการสร้างสรรค์สิ่งดีๆในชุมชนนะฮะเพื่อที่จะมาพัฒนาให้สังคมหรือว่าชุมชนเรา มีมีความเป็นปกติสุขนะฮะมามาร่วมร่วมด้วยช่วยกัน
นอกจากความงดงามตามธรรมชาติแล้วนะคะ ที่นี่ยังมีร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆภายในชุมชน ที่บอกได้เลยค่ะว่าอร่อยมากๆ โดยเจ้าของร้านฝาแฝดที่อัธยาศัยดี ยิ้มแย้มแจ่มใส รอคุณผู้ชมมาลองลิ้มชิมรสด้วยตัวเองค่ะ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของบางปูนะคะ นั่นก็คือวิถีชีวิตของชุมชนมุสลิม ที่มีความเรียบง่าย พร้อมต้อนรับผู้มาเยือน ด้วยรอยยิ้มและความจริงใจ เหมือนน้องๆกลุ่มนี้ที่อาสาพาพวกเรามาเยี่ยมชมความสวยงามของบางปูในวันนี้ไงคะ ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่เราสองคนพร้อมกับน้องๆจิตอาสาจากชุมชนบางปูนำคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวในวันนี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะจังหวัดปัตตานียังคงมีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรม รวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวทางด้านประวัติศาสตร์ ที่รอให้คุณผู้ชมมาเยี่ยมเยือนณดินแดนลังกาสุกะแห่งนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ รายการเมืองไทยดีๆหมดเวลาแล้วค่ะ คราวหน้าเราจะนำคุณผู้ชมไปเที่ยวกันที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมืองไทยดีดีเย้
โอ้ปากใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปากใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปากใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปากใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา